สบายดีพี่น้อง พบกับช่องบ่าวโขงพี่น้อง วันนี้บ่าวโขงก็สิพาไปเที่ยวพี่น้อง พาหาเที่ยวหาเลาะหมู่บ้านพี่น้อง ซึ่งหมู่บ้านบ่าวโขงสิไปนี่คือ ข้ามน้ำเซไปนะพี่น้อง อีกหมู่บ้านหนึ่งพี่น้อง มาลุ้นว่าบ่าวโขงสิข้ามน้ำเซจั่งใด มื้อนี้มากับรถคู่ใจเนาะพี่น้อง นี่แหละ บ่าวโขงสิลงมาทางนี้ รถข้ามแพพี่น้อง มื้อนี้ไปทางแพเนาะพี่น้อง มาเบิ่งแพทางฝั่งบ้านบ่าวโขงว่าสิเป็นจั่งใด นี่มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว แพข้ามเซเนาะพี่น้อง แม่น้ำเซ ทางบ้านบ่าวโขงเอิ้นแม่น้ำเซเนาะพี่น้อง เพราะเป็นแม่น้ำน้อยก็เลยเอิ้นน้ำเซ เซน้ำโขง บ้านเฮาสิไปนั่นคือบ้าน นี่เฮาสิไปบ้านคำหยาดนะพี่น้อง เฮาสิไปเบิ่งบ้านคำหยาด แล้วก็ซอปปิ้งนำ นี่เฮือเฮาสิไปนี่ อันนี้แหละ
เฮือหรือว่าหยังก็เฮือแพ
แพ เฮือแพนี่แหละ นี่มาแล้วพี่น้อง
บัก
เฮือแพ หรือว่าทางอันบ้านเพิ่นเอิ้นบักนะพี่น้อง นี่พี่น้อง โอเค เดี๋ยวบ่าวโขงไปเอารถลงมาก่อนพี่น้อง นี่มากับรถคู่ใจนะพี่น้องเนาะ โอเคนะฮะ ไปกันเลยพี่น้อง บ้านนี้ ขึ้นแพ รถขี่เรือพี่น้อง ขึ้นจากนี้บ่าวโขงสิพาแวะไปชมสะพานนะพี่น้อง สะพานไม้นะพี่น้อง ติดตามไปนำกันพี่น้อง โอ้ แน่นอนพี่น้อง จึก โอเคพี่น้อง ฮอดฝั่งเรียบร้อย ปิดจักโมงบาดนี้ ข้ามฟาก ค่ำบ่มีโมง คือว่ามืดแล้วย่าโลดบ่ จักมีสองเครื่องพี่น้อง เครื่องนี้แม่นขามา เครื่องนี้แม่นขาไป พี่น้อง สุดยอด ไปพี่น้อง บาดนี้จุดหมายบ้านคำหยาดนะพี่น้องเนาะ ติดตามไปนำกันพี่น้อง ฮอดขัวแล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ป๊าด ตัวยาวนี่พี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย ชมวิวไปนำพี่น้อง มานั่งเล่นยามแลงๆ เนาะพี่น้อง ป๊าด ตัววิวบรรยากาศพี่น้อง โอ้ ทำจากไม้ทั้งหมดเลยนะพี่น้องเนาะ มีทั้งแป้น แป้นกับไม้ โอ้โห วิ่งไปแล้ว ชมวิวฝั่งโน้นพี่น้อง มีภูเขานำฝั่งนั้น นี่บ่าวโขงย่างเบิ่ง เขาเจ้าทำแบบแน่นหนาพี่น้อง เวลาเฮาย่างก็บ่ติงเลยพี่น้อง แบบแน่นคัก เป็นขัวเนาะพี่น้อง ระหว่างอีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็ข้ามสู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง ป๊า ย่างม่วนนี่พี่น้อง บรรยากาศเย็นสบายเลย มีชมวิวฝั่งนั้นพี่น้อง ฝั่งนั้นมีภูเขา เป็นแม่น้ำเซนะพี่น้องเนาะ โอ้ บ่าวโขงก็บ่เคยเห็นพี่น้อง สะพานยาวแบบนี้ แล้วก็บรรยากาศสุดยอด เดินทางกันต่อพี่น้องบัดนี้ ฝั่งทางยัง แต่มาหน้าฝนนี่ยันมาบ่ได้นี่
มาบ่ได้
เป็นหมื่นเนาะ
รถใหญ่มาบ่ได้
เป็นตกเด้
บัดเมือก็ย่าง พี่นางสิย่างไปขัวบ่
อยากไปถ่ายนะ
ถ่ายหม่องขัว
มีรถพาไป
ก็ไปจอดรถเนี่ย แล้วก็ไปถ่าย แล้วเจ้าก็ย่างข้ามไปเลย
สะพานไม้ไผ่ สะพานเหล็กหรือสะพานไม้ไผ่
สะพานไม้ไผ่
แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์ข้ามได้
ข้ามได้
เฮ็ดแล้วเนาะ มาตอนนั้นมันทันเฮ็ดแล้วอยู่
ตะกี้บ่ทันแล้วได้มาตอนนี้
มาช่วงกับลุงนะ
ทางเนาะ
ทางสิโหดแน่
เริ่มงับเริ่มงับ
ทางเขาบ่ทันแปลง
ถามแพงมาแล้วเจอทางเหมือนสิบัดนี้
เขาบ่ทันแปลง กำลังวิดฝน
ยากแน่จังเนาะ ช่วงหน้าฝนนี่ขับรถให้เป็นตายาก รถจักร ไปเฮือนย่าเฒ่าเขาได้บ่รถใหญ่
ไปเด้ บ่ฮอดบ่ เข้าเฮือนอีแม่บ่
เข้าเฮือนพู้นแล้ว เฮือนอีแม่พู้นแล้ว เข้าพี้เข้าบ่ได้เด้ ทางมันแคบ เบิ่งทาง เบิ่งทาง เนี่ยอีปูมันก็เบิ่งเลยอีปู
ไป เดี๋ยว
สิจอดไว้ซั่นเหรอนะ จอดไว้นี่บ่ได้บ่ จอดไว้นี่บ่ได้บ่
ทางรถเขา
เออ จอดนี่แหละ
นี่เข้าไปนี่ จอดหม่องเฮือน
รถใหญ่แล่นดุกดิกดุกดิก
จอดนี่
ตันบ่ ตันหนทางบ่
ตันดอก รถเขาเที่ยว
จอดนี่แหละจ้ะ
นี่บ่
เออ จอดนี่แหละ
ฮอดบ้านเรียบร้อย ฮอดแล้วพี่น้อง บ้านคำจาด แต่ทั่วบ้านนะพี่น้องเนาะ บ้าน นี่บ้านของเจ้า แถวนี้น้ำท่วมหมดบ่แถวนี้ เออ บ้านเคยน้ำท่วม <laughs> เพราะเพิ่นจั่งเป็นซี่เนาะ นี่พี่น้องสังเกตบ้านเขาเจ้าพี่น้อง เฮือนหลังเดียวพี่น้อง แต่ว่าทางขึ้นพี่น้อง งามเลยพี่น้อง มีเวียกหน่อยหนึ่งก็เลยคนหลาย โอ้ เป็นตาม่วนพี่น้อง
ไปนั่งสิ
มืดเลย
บ้านเขาเจ้าพี่น้อง
บ้านคำหยาด
พี่ป้ามานั่ง
มืดเลยพี่น้อง นั่งนี่แหละ นั่งเป็นหมู่
มาเห็นเขาเจ้าเฮ็ดขนมพอดี
มันมีงานนี่แม่เฒ่านี่
งานสิขึ้นเฮือน
ขึ้นเฮือนหลังใด
เฮือนพู้น เฮือน
เออ แต่ว่า
เฮือนเพิ่นนี่แหละ เฮือนสาวเพิ่นนี่แหละ
แต่มาเตรียมเครื่องเตรียมอาหารอยู่พี้บ่
แม่น
ไปจัดงานขึ้นบ้านใหม่ นี่ปลานิล
ใส่บ่ได้มา
บ่เห็น
ปลาตัวใหญ่ ปลานิลซื้อบ่เอื้อยนี่นะ ซื้อเอาบ่นี่ อ๋อ ตัวใหญ่
ตลาดดาวเฮือง
ตลาดดาวเฮือง มาแต่ปากเซบ่นี่
แม่น
เฮ็ดเมนูหยังกินนี่
เพิ่นสิเฮ็ดแกงข้าวปุ้น
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นบ่ เฮ็ดน้ำจีน แล้วเมื่อยบ่ซะปิ่น
เมื่อย นั่งรถประมาณ 3
3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง
ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
นั่งรถ 4 ชั่วโมงพี่น้อง มาฮอดบ้านคำหยาด มาธุระพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
ลูกบ่จักนี่นะ
น้ำเย็น
เดียวกันเลย ควันผ่าน
วันเพิ่นเย็บ ซุม
หยิบงามดีพี่น้อง
มันเน่า มันเอาไปหยัง
คุณยายเพิ่นเย็บ เพิ่นเอิ้นหยังจะเป็น เพิ่นเอิ้นหยังจะเป็น
เขาเจ้าสิหยิบเฮ็ดพา
เจ้าของเฮือนนี่ใช่ไหม
ขวัญบ่
เฮ็ดกินอยู่ค่ะ
งามเนาะ เพิ่นเย็บ นี่ฝีมือเย็บสิ ฝีมือเฒ่านี่ งามเนาะ แล้วก็ใส่ดอกไม้นี่บ่บัดนี้
เอาดอกไม้มาเย็บใส่
งามเนาะ
เอาดอกดาวเรืองบ่มาเย็บใส่
งาม นี่เพิ่นเย็บ วิธี
เมือตะบ้ามื้อนี้
เมือ
เห็นเด้อ คันเมือบ่เห็นเด้อ
มื้ออื่น มื้ออื่นนี่แม่นเห็นบ่ มื้อนี้เพิ่นเตรียม
อยู่ผูกแขน
เออ เจ้าก็
อันนี้เพิ่นเอิ้นหยังเกาะ ขันเบน
บ่ค่ำบ่ค่ำ
พาขวัญบ่ เตรียมขึ้นบ้านใหม่
เฮาก็เอาใส่ขันหมากเบง
ใส่ขันหมากเบนขึ้นบ้านใหม่เนาะ มันหลายตัวอยู่ หลายอัน
ข้อยขึ้นเฮือนข้อยสิได้จ่ายจังได๋
นี่
ฮอดมื้อเตรียมนั่นเตรียมนี่ขึ้นนอนโลด
ขึ้นแล้วบ่เฮือนโตหั่น
ขึ้นเลยเด้
อยู่เมืองใดฮะ อยู่เมืองใด
งาม
อยู่ทางเขาเด้
นี่พี่น้อง
ใส่ผ้าผ้า
แล้วก็มาใส่นี่พี่น้อง งามเนาะ
อืม
ก็ได้จับอยู่นี่ก็ได้
มาเจอญาติพี่น้องเพิ่นพี่น้องรวมตัวกัน